ทำยังไงอะที่เราจะแบบส่งนักเตะได้ไปเล่นต่างประเทศเยอะ
เขาต้องการเราสิอย่าใช้คำว่าเราส่งนะ
ๆอย่างพี่ตุ๊กเขาบอกนะว่าถ้าเขามีโอกาสได้ทำเนี่ยมีโอกาสไปได้
แกอาจจะมีวิธีของแกก็ได้ทัศนคติกับสภาพร่างกายสำคัญ
อืมอืม
เทคนิคเนี่ยโอเคมันฝึกอยู่แล้วล่ะไอ้รับส่งบอลอะไรเงี้ยแต่ตรงนี้สำคัญนะถ้าเมื่อไหร่คุณมีทัศนคติที่ดีนะโอกาสที่คุณต่อยอดได้
ถ้ามองย้อนกลับมาไทยลีก ทุกคนบอกว่าไทยลีกเนี่ยพัฒนาละ พัฒนามาไกลมากจากสมัยพี่เป็นนักเตะเองก็ดีแต่ทำไมทีมชาติ
ถูกต้องถูกต้อง
มันก็ไม่ไปไกลกว่าตอนที่พี่เล่นเหมือนกันอ่ะ มันไม่ตามกันไปอ่ะทีมชาติกับ
จริงๆแล้วเราต้องขอบคุณลีกเรานะ
อืม
ทีมชาติเราเนี่ยพัฒนาแต่ว่ามันเขาเรียกว่ามันค่อยๆไงเข้าใจไหม
ครับ
คือคุณต้องมองว่าตั้งแต่เรามีลีกที่เป็นอาชีพเนี่ยนะ ทีมชาติเราเนี่ยผลงานมันดูดีนะ
อืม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 
เข้าใจแต่คุณต้องยอมรับชาติอื่นเขาพัฒนาด้วย
อืม
คือไม่ใช่เรามองว่าโอ้โหชาติเราพัฒนาอย่างเดียว มาเลเวียดนามเขาก็มีตีนนะไม่มีเท้า
ครับ อืม
ถูกไหมมันก็เหมือนเรานี่แหละ
ครับ
ใช่ไหมฉะนั้นการพัฒนาก็สูสีกันไงแต่พี่ยอมรับว่าเดี๋ยวนี้นักบอลเราเป็นมืออาชีพมากขึ้นคุณดูนะสภาพร่างกาย คุณเห็นไหมเวลาไปเก็บตัวทีมชาติสภาพร่างกายไปนี่คือ 100%
อืม
แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ คุณต้องมีเวลาไปซ้อมร่างกายก่อน
อืม
นะแต่เดี๋ยวนี้มันเข้มข้นตั้งแต่สโมสรไง
ครับ
นะเราจริงๆทีมชาติเรา speed บอลดีขึ้น ความรวดเร็วดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะ
อืม
นะจริงๆแล้วพี่ว่ามันดีขึ้นแหละแต่ว่า คุณจะให้แบบดีก้าวกระโดดมันก็ยังไม่ใช่หรอกถูกไหม
อืมอืม
ถ้าคุณจะดีก้าวกระโดดอย่างนั้นนะ เราต้องเป็นแชมป์ AFC แชมเปี้ยนลีกหรือเข้ารอบ
อืม
4ทีมสุดท้ายบ่อยๆในสโมสรเรานะเวลาพี่อุ่นเครื่องกับทีมเทโรเนี่ยโอ้โห
อืม
เหมือนอุ่นกับยักษ์นมใหญ่มาก
อืม
นะเพราะว่าเขาซ้อมก่อนมาซ้อมเขาก็เล่นเวทเสร็จแล้วก็ไปซ้อมเข้าใจป่ะ
อืมอืม
คือถ้าคุณมีอย่างนี้เกือบทุกสโมสรนะโอ้โหต่อไป ทีมชาตินี่คุณแค่มาเทคนิคอะ
ครับ ทุกสโมสรของพี่นี่เฉพาะไทยลีกหรือว่ารวมถึงทีสองทีสามด้วย
ทีสองหลายๆทีมก็มี
อืม
ใช่ หลายๆทีมก็มีคือเราต้องพัฒนาควบคู่กันไป
อืมอืม
นะ มาตรฐานทุกอย่างฟุตบอลมันอยู่ที่ สิ่งแวดล้อม
ครับ
ในการสร้างนักฟุตบอล
อืม
อย่างเนี้ยล่าสุดไปบางกอกกล๊าสมานี่โอ้โหนะ
ครับ
ถ้าสโมสรไทยเป็นได้อย่างบางกอกกล๊าสบุรีรัมย์หรือเมืองทองอะไรเนี่ยหรือชลบุรีด้วยเอ้ยดี
อืมเมื่อกี้พี่พูดถึงแล้วแหละว่าการส่งนักเตะถ้าไปเล่นต่างประเทศเยอะๆอ่ะมันจะช่วยให้แบบ เราจะมี นักเตะเก่งๆแล้วก็มาช่วยทีมชาติได้เยอะใช่ไหมฮะ
ใช่
อยากให้พี่ พูดอีกนิดนึงว่าจะทำยังไงอะที่เราจะแบบส่งนักเตะได้ไปเล่นต่างประเทศเยอะ
เขาต้องการเราสิ
ๆอืม
อย่าใช้คำว่าเราส่งนะ
อืมอืม
เขาต้องการเราอย่างเช่นเหมือนมาริโนสต้องการอุ้ม ซัปโปโรต้องการเจหรือซานเฟรชเช่ฮิโรชิมาต้องการมุ้ย
อืมอืม อืมอืมอืม
ถ้าเมื่อไหร่เขาต้องการเขาต้องเอาเราเล่น
อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่เราถวายพานให้เขานะเรียบร้อย เข้าใจไหม
ครับ
ถ้าเมื่อไหร่เขาว่าเขาต้องการเนี่ยเฮ้ยมันมีโอกาสลงเล่นแน่นอน
งั้นแสดงว่าถ้าเกิดเขาจะต้องการเราก็ต้องแสดงให้เขาเห็นก่อน
ในลีกเราไงเพราะว่าต้องเข้าใจว่าลีกเราเดี๋ยวนี้เฮ้ยมันมีถ่ายทอด
เออ ครับ
เราจะบอกว่าถ่ายทอดเพราะในประเทศเรานะ ช่องทางธรรมชาติมันก็มี
อืม
ถูกไหมเขาอาจจะดูประธานสโมสรมาสโมสรดูช่องทางธรรมชาติก็ได้
<chuckles>
อาจจะบางทีไม่จ่ายค่าลิขสิทธิ์อะไรเงี้ยนะ
ครับ เออ
<coughs> คือเดี๋ยวนี้มันมีเยอะคุณไม่ต้องกลัวว่า ลีกเราอาจจะไม่ได้รับความนิยมพอมันมีเยอะปั๊บตอนนี้เขาดูเขาเห็นแล้วเราบางทีสโมสรเราได้เล่น AFC แชมเปี้ยนลีก
อืม
บางทีคุณไปดู AFC แชมเปี้ยนลีกนะเอ้ยไปเล่นนัดเดียวนะเตะตาบางทีเอ้ย
อืมอืมอืม
เอาเลยเว้ย ใช่ไหมเพราะว่าหนึ่งเราต้องยอมรับว่านักเราเนี่ย ประเทศเราเนี่ยคือมันก็มีเขาเรียกมันก็สามารถทำเงินได้นะ
สมมุติเรามีนักเตะไปเล่นต่างประเทศสัก5 คน10 คนพี่ว่าเราจะมีโอกาสขึ้นไหมกับเอาสู้กับทีมในเอเชียก็พอมันมีโอกาสขึ้นไหมฮะ
ต้องสมมุติตลอดประเทศเราเนี่ยมันไม่มีแบบ เฮ้ยพี่ นักเตะไม่ได้หน้าคนได้นี่ขนาดนี้เราพูดกันแบบ
อ่าอ่าอ่า
แสดงว่ามันมีโอกาสยากถูกไหม
มัน ยากยาก
เพราะฉะนั้นประเทศเรามันต้องขึ้นว่าสมมุติสมมุติสมมุติถูกไหม
อันนี้เราสมมุติตั้งแต่ไปเล่น5 คนแล้วนะแล้วเราก็มาสมมุติอีกว่าพอไป5 คนแล้วเนี่ยมันจะดีขึ้นไหม
ถูกต้อง 5 คนถ้าเป็นตัวหลักนะมีโอกาส
อืม
คุณดูอุ้มเป็นตัวหลัก
อืม
เจเป็นตัวหลักเอาแค่2คนนะ
ครับ
ดูมันเล่นทีมชาติดิ
อืม
โอ้โหนู่นเชียงใหม่
อืม <chuckles> ครับ
เหนือ คือมันเหนือเลยเข้าใจไหม
เออ
คิดดูแล้วถ้ามี5
แล้วถ้าสมมติอันนี้เราแบบจริงจังเลยว่าถ้าเราตั้งเป้าจะไปบอลโลกไม่ใช่4 ปีนะอาจจะวันข้างหน้าอีก10 ปี20 ปี
ถูกต้อง
อะไรที่เราต้องทำเป็นอย่างแรกเลยของทีมชาติไทย
มันต้องทำทุกอย่างเลยนะจะไปบอกว่าตั้งแต่เยาวชนคุณไปทำเยาวชนแต่สภาพแวดล้อมคุณไม่ดีนะ
อืม
สนามซ้อมไม่ได้หญ้าไม่เรียบ
อืม
นะระบบการเงินระบบทุกอย่างคือมันต้องทำพร้อมๆกัน
อืม
จะบอกว่าเริ่มแต่เยาวชนเอาสมมติผมถามคุณเริ่มแต่เยาวชนสนามซ้อมคุณก็ไม่มี
อืม
ทุนอะไรคุณก็ไม่มีอะไรทุกอย่างมันต้องทำพร้อมๆกัน
อืม
ตอนเนี้ย สโมสรไหนทำได้ก็ทำไปก่อนอย่างเช่นช่วยไง
อืมอืม
ช่วยทำนักเตะที่อยู่ในสโมสรนั้นไม่ว่าเป็นT3 T2 ไทยลีก ช่วยพัฒนาทัศนคติก่อน
อืม
นะแล้วก็หนึ่งก็คือสภาพร่างกายส่วนวิธีการเล่นเนี่ยพี่มองว่าฟุตบอลเนี่ยโอ้โห คือไม่ว่าโค้ชจะจบ C B A license Pro license พี่ว่ามันก็ไม่ต่างกันหรอก
อืมอืม
นะมันคงไม่มีใครเล่นหลังคนเดียวหน้า5คนอะไรเงี้ยมันคงไม่มีใช่ไหม
อืมอืม
ทัศนคติกับสภาพร่างกายสำคัญ
อืมอืม
นะเทคนิคเนี่ยโอเคมันฝึกอยู่แล้วล่ะไอ้รับส่งบอลอะไรเงี้ย แต่ตรงนี้สำคัญนะถ้าเมื่อไหร่คุณมีทัศนคติที่ดีนะโอกาสที่คุณต่อยอดได้
อืม ครับ
มันต้องทำพร้อมๆกัน
พี่คิดว่า ทีมชาติไทยของเรามันเหมาะที่แบบเอ้ยเราจะหยุดตาม FIFA Day ซ้อมเหมือนทีมต่างประเทศหรือว่าเราจะมาใช้เวลาเก็บตัวเหมือนในอดีตอันไหนเหมาะกว่ากันครับ
พี่ว่าทำอย่างนี้ดีแล้วเหมาะเพราะว่าเราต้องยอมรับว่าเดี๋ยวนี้ นักฟุตบอลปัจจุบันเนี่ยคือสภาพร่างกายอยู่ที่สโมสรนะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นสภาพร่างกายเทคนิค คือทีมชาติในเวลา7วันหรือ10วันที่ไปเนี่ยคือเขาต้องไปเรียนรู้เทคนิค
อืม
แต่ว่าไอ้ของU23เนี่ยคือมันมีข้อบังคับคือ นักเตะบางคนมันแทบจะไม่ค่อยได้ลงสนาม
ครับ
นะมันก็เลยต้องอาจจะมีเวลานิดนึงเพื่อจะมาบิ้วร่างกายแต่ว่าอย่างชุดใหญ่นี่ไม่ต้องชุดใหญ่นี่คือคุณต้องเลือก11ตัวแรกที่อยู่ในสนามถูกไหม
อืม อืมอืม
แล้วก็ขณะนั้นสภาพร่างกายไม่น่ามีปัญหา
อืม
นะขณะนั้นแค่เวลา10วันกับเทคนิคในการเล่นนะพี่ว่ามันเพียงพอแล้ว
อืม
คือพี่ว่าเราจะกลับไปเหมือนเดิมเลยว่าต้องเก็บตัวก่อน1เดือนอะไรเงี้ยซึ่งพี่ว่าฟุตบอลเนี่ย นักฟุตบอลนะคือมันอยู่กับฟุตบอลมา ทั้งฤดูกาลอ่ะเข้าใจไหมอยู่ๆพอมันพักปั๊บมันต้องไปทีมชาติอีกเดือนนึงพี่ว่ามันไม่มีอารมณ์เล่นหรอก
ครับ อืม
นะคือ มันต้องเขาเรียกอะไรมันต้องทำตามสากลนี่แหละแต่แค่ปรับเปลี่ยนวิธีคิด
อืม
ปรับเปลี่ยนวิธีการอะไรแค่นั้นเองดีกว่า
แล้วอย่างชุดเล็กพอนักเตะบางคนก็ไม่ค่อยได้เล่นอย่างเงี้ยพี่ ถ้าเราจะไปทำตามสากลมันก็นักเตะเรื่องของความฟิตอะไรอีกอ่ะ
คือมันก็ต้องเขาเรียกว่ามันก็ต้องรับผิดชอบเองที่สโมสร
เอางี้อยากจะถามพี่เลยว่า พี่มั่นใจไหมว่าทีมชาติไทยของเราอ่ะมีโอกาสจะไปบอลโลก
มันมีดีแต่ เหมือนที่บอกอ่ะโอ้โหจะบอกว่าเดี๋ยวอีก2ปีไปเนี่ยโอ้โหนอกจาก
อย่างพี่ตุ๊กเขาบอกนะว่าถ้าเขามีโอกาสได้ทำเนี่ย ทำหมายถึงว่าเขาไปเป็นที่ปรึกษาหรือไปเป็นอะไรก็ดี
เป็นนายก
ครั้งต่อไปเนี่ย มันมีโอกาสไปได้
แกอาจจะมีวิธีของแกก็ได้แต่ถ้าถามพี่นะ
อืมอืม
ถ้าญี่ปุ่นเกาหลีซาอุ มัน ถ้ามันไม่ส่งก็มีโอกาส
ไม่แต่ครั้งหน้ามันได้8 ทีมนะพี่
ฮะ
มันได้8 ทีม
เราพูดแบบไม่ต้องอายฟ้าดินนะ
อ่าอ่า
มึงคิด1 ใน 8ในเอเชียมึงลองมาดิ
อ่า
ประเทศเราอยู่อันดับที่ไหน
เกาหลีญี่ปุ่นซาอุอิหร่าน UAE
แล้วยูอียังไม่ใช่เอาอิรักก่อน
อิรัก มีอะไรอีกออสเตรเลีย อ่าหกละ นี่ไงไทย
มึงข้ามเลยเหรอ
มีอะไรอีกอะผมนึกไม่ออกละ
เดี๋ยว กาตาร์อุซเบย์
กาตาร์ เอออุซเบย์
เห็นไหมพออุซเบย์อุซเบย์เห็นไหมเลยเห็นไหม
เออเออ ลืมอุซเบย์ไป
ใช่ใช่
พี่โยพูดถึงทีมชาติไทยชุดปัจจุบันหน่อยกับมาโน่โพกิ้งซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้นะว่าจะได้ทำต่อไหมว่าเดี๋ยวจะหมดสัญญาปีเนี้ย มันมีอะไรที่ต้องเพิ่มเติมหรือว่าแก้ไขไหมกับชุดปัจจุบัน
พี่ว่านะตอนนี้นะมาโน่นะต่อเขาไปเถอะนะเพราะว่าหนึ่ง
อืม
เราก็ช่วงนี้สมาคมก็จะแบบมี
อืมอืมอืม
พละกำลังแล้วอย่างมาโน่ก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าทำมาก็โอเค
ครับ อืม
นะก็ถือว่าประสบความสำเร็จ
ครับ
ก็ให้มาโน่ทำต่อในแนวทางที่มาโน่ต้องการแต่ว่าที่สำคัญคือ
อืม
ลีกเลิกเนี่ยขอให้มันชัดเจนหน่อยอย่าไปแบบสับไปสับมานะให้มันมีเวลาชัดเจนเขาได้คือการทำทีมชาติมันต้องวางแผนระยะยาวถูกไหม
อ่าอ่า
มันต้องมีเขาเรียกอะไรนะถ้า FIFA Day มันชัดเจนเนี่ยเขาก็ได้รู้ว่าจะเรียกใครมายังไง
อืมอืม
ใช่ป่ะตรงนี้ต้อง support เขาสำคัญแต่ถ้าถามพี่แล้วก็ต่อเขาไปเถอะ
อืม อืม
นะเพราะว่าคนทำผลงานมาโหแล้วถามว่าสมมุติถ้าไม่ต่อมาโน่นะคุณจะเอาใครมาชั่วโมงนี้
อืม
ถูกไหมเท่าไหร่ how much how much
ครับ
ใช่ไหม
สมมติมาโน่เรียกพี่ไปเป็นผู้ช่วยไปไหม
กูพี่กับมาโน่เนี่ยเจอกันตั้งแต่เรียน pro license อันนี้กันอยู่แล้ว
อ่า อ่าอ่า
พี่จะช่วยมาโน่ได้นะ
อืม
พี่ช่วยฝึกเด็กที่สโมสรไม่ดีกว่าเหรอ
อืม
นะ
สุดท้ายแล้วสมมติวันหนึ่ง ให้พี่กลับไปทำทีมชาติอีกรอบแต่เขาเนี่ยเป็นชุดใหญ่ พี่อยากทำไหมชุดใหญ่
ขอเป็นไอ้นี่ดีกว่า ถ้าไปทำชุดใหญ่นะขอเป็นผู้ช่วย
ผู้ช่วย
ใช่
ผู้ช่วยใครอ่ะ
ช่วยอ่านคอมเมนต์ให้เขา
ไม่พี่มองว่าทีมชาติไทยเหมาะกับโค้ชไทยหรือว่าโค้ชต่างชาติ
ใครก็ได้คือ
อืมอืม
บางเวลาถ้าคนไทยเราไม่มีก็ใช้ต่างชาติ
อืม
บางเวลาที่คนไทยเราใช่แล้วก็ใช้คนไทย
อืม
เราจะไป fix เลยว่า ต่างชาติหรือคนไทยไม่มีประเทศไหนหรอก
อืมอืม
ไม่รักประเทศไม่ถูกไหม
ใช่
ต่างชาติเขาจะรักประเทศเราเหรอ
อืม
ถ้าต่างชาติรักประเทศเรานะเองไปบอกเลยเดี๋ยวคุณมาทำทีมชาติผมฟรีได้ไหมมึงเชื่อกู ไม่มีใครจะทำให้มึงหรอกคุณออกค่าบ้านเองค่ารถเองและค่าน้ำมันไม่มี
อ่า ไม่เอาพี่เอาไหมทำฟรีทำทีมชาติฟรีพี่เอาไหม
อะ กูก็ไม่เอา
<laughs> อย่างนักเตะชุดนี้มีใครเอากองหน้ามีใครเทียบพี่ได้ไหม
เอานิสัยหรือว่า
เอาฝีเท้าดิฝีเท้า
คือจะใช้คำว่าเทียบเลยพี่ว่าคืออย่างสุภชัยสุภราชอะไรพวกนี้คือ
อืม
มีอนาคตมากนะ
อืม
เพราะว่าหนึ่งสองคนเนี่ยหรือแม้กระทั่งเช็คแล้วแต่หรือหลายๆคนนะ ศูนย์หน้าอันดับแรกคือต้องมีความกระหายในการยิงประตู
อืมอืมอืม
นะอันดับแรกไปต้องยิงก่อนยิงไม่ได้แล้วค่อยส่งแต่ศูนย์หน้าบางคนเนี่ยคิดที่จะส่งก่อนแล้วค่อยยิงซึ่งมันไม่ใช่
อืม อืม
นะแล้วก็อีกอย่างการหาพื้นที่ซึ่งเด็กพวกนี้พัฒนาดีมาก
ครับ
แล้วพี่ว่าเขาไปอยู่ ในสโมสรที่มีผู้เล่นเก่งๆเยอะ
อืม
จำไว้เลยเมื่อไหร่คุณอยู่กับคนมีผู้เล่นเก่งๆเยอะคุณต้องเก่ง
อืม
อย่างดัสกรเมื่อก่อนตอนที่มาเล่นเทโรอะ ดัสกรเป็นเด็กนะ18 ปีแต่ว่าโหรอบล้อมใครมีพี่มีเทิดศักดิ์มีดุสิต
อืม
ดัสกรก็เล่นได้
อืมอืม
ก็ดัสกรส่งยังไงก็มันไม่เสียบอลนะถูกไหมแต่ถ้าเมื่อไหร่เด็กมันส่งปั๊บเกิด
ครับ
รอบข้างไม่ค่อยดีนะ
อืม
ส่งไปเสียบอลเสียบอลทั้งที่บางทีอาจจะส่งไม่ค่อยดีแต่เราทำให้ฟุตบอลมันดีได้เด็กก็มีความมั่นใจถูกไหม
อืมอืม อืมอืม
สำคัญตรงนี้สำคัญมาก
ครับ